เลย แน่นอนซินเดอเรลล่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ หนูไม่อยากทำการบ้านค่ะแม่ โอ้ช็อกโกแลต โอ้ ไม่นะนาฬิกาปลุก ขอนอนต่ออีกหน่อยเถอะนะขอห้านาทีก็พอ โอ้เออกินอะไรนะ มีอะไรไหมงั้นเหรอ เอออะไรเนี่ยนี่มันโทรศัพท์ของฉันไฟไหม้อยู่ทำยังไงดีถ้าไม่มีโทรศัพท์เนี่ย ฉันได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะ มีอะไรกำลังไหม้งั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นี่มีไฟไหม้งั้นเหรออ๋อใช่แล้วสวัสดีแมรี่ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ย ฉันรู้สึกได้ถึงพลังของน้ำมาลองกัน โอ้ว้าว ลินดาเธอเห็นนั่นไหมฉันมีพลังแห่งน้ำล่ะ แล้วนี่คืออะไรอะต้นไม้งั้นเหรอทีน่าเธอกำลังทำอะไรอยู่อะ อย่าส่งเสียงดังสิฉันอยากนอนต่อ เอออะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันยังอยู่ในเถาวัลย์ล่ะ โอ้โหทำไมในนี้ถึงเขียวขนาดนี้เนี่ยฉันเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ มือของฉัน แม่จ๋า ฉันมีพลังแห่งพืชพันธุ์ สาวๆฉันอยากนอนอะอะไรเกิดอะไรขึ้นทีน่าเธอต้องการความช่วยเหลืองั้นเหรอ พูดตามตรงก็ใช่อะ โอ้ว้าวเกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ยฉันรู้สึกถึงพลังแห่งลม โอ้โหใช่แล้วเกรซเธอมีพลังแห่งลมจริงๆด้วย หยุดนะทุกอย่างปกติแล้วล่ะ ควบคุมมันทีได้โปรดขอบคุณนะ โอ้ใช่แล้วโทษทีนะตื่นได้แล้วสาวๆเร็วเข้า สาวๆยินดีด้วยนะทุกคนปลดล็อกพลังพิเศษของตัวเองได้แล้วล่ะลินดาก็คือพลังแห่งไฟเกรซคือพลังแห่งลมและแมรี่พลังแห่งน้ำและทีน่าพลังแห่งพืชพันธุ์ เอาล่ะสาวๆพวกเธอแปลงโฉมกันสักหน่อยดีไหม แม่มดต้องดูสิบเต็มสิบนะงั้นเริ่มจากใครดีล่ะ โอ้ฉันอยากเป็นคนแรกอะฉันรู้แล้วว่าพลังของฉันช่วยฉันได้ยังไง แม่มดไม่ต้องใส่แว่นตาหรอกฉันไม่ต้องการมันแล้วและตอนนี้ฉันใส่คอนแทคเลนส์นะ โอ้ฉันน่าจะหาเลนส์ให้เจอก่อนหักแว่นไปนะ โอ้เจอแล้วล่ะ อยู่นี่เอง ตอนนี้ที่เหลือแค่ต้องใส่มัน ฟังดูง่ายดีนะ เอาล่ะเราต้องค่อยๆใส่มัน โอ้ว้าวโลกสดใสจังเลยฉันมองเห็นตัวเองในกระจกแล้ว แม่จ๋าฉันไม่น่ามองเห็นตัวเองเลย มันคือใต้ตาดำทำยังไงดี โอ้จริงด้วยฉันมีพลังแห่งน้ำมันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน เอาล่ะ มันได้ผล แผ่นแปะช่วยลดตาดำได้ แบบนี้เลย เห็นไหม ตอนนี้มาทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นกันเถอะ แปรงล้างหน้าและโฟมล้างหน้าช่วยฉันได้ในเรื่องนี้ งั้นก็มาเริ่มกันเลย เอาล่ะบีบโฟมลงไปบนแปรงแล้วก็เริ่มนวดผิวหน้าเลย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกนิดหน่อย โอ้ตรงนี้ก็ต้องทำเหมือนกัน ฉันสัมผัสได้ถึงผิวที่ดีแล้วล่ะ โอ้ใช่แล้วนี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็เอาแผ่นแปะออก ช็อกไปเลยเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมาก เหมือนกับว่าไม่เคยมีร่องรอยมาก่อนนี่มันสวยจังเลย แล้วฉันจะทำยังไงดีนะ โอ้ยสิวคือศัตรูตัวร้ายของฉัน ฉันไม่รู้ต้องกำจัดมันยังไงอะแต่ว่าฉันจำได้ว่าในวิชาชีวะบอกว่าพืชคือยาที่ดีที่สุดละ และฉันก็มีพลังแห่งพืชพันธุ์ด้วย ฉันสามารถปลูกพืชที่ฉันต้องการได้ ฉันสามารถใช้มันทำมาสก์ต้านสิวได้ละ ดูสิมันดูวิเศษมากเลย ฉันต้องการองุ่นกีวีและก็มะนาวแตงกวาด้วย เป็นไงล่ะมันพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเราต้องหั่นมันทั้งหมด ใช่แล้วล่ะทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็หั่นมันจะได้คั้นน้ำได้สะดวกง่ายแค่ขึ้น พร้อมแล้ว จากนั้นก็บีบส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องผสมเล็กๆกันเลย ใช่แล้วถ้าเราสามารถทำมาสก์ได้ในวิชาเคมีนะ ในคาบเรียนคงสนุกกว่านี้แน่นอน ฉันหวังว่าฉันทำสำเร็จนะ ใส่น้ำลงไปด้วยแล้วก็ปั่นเลย โอ้เย่ฉันกำลังจะสวยขึ้นแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ต้องใช้แบบฟอร์มแบบพิเศษสำหรับทำมาสก์นะ เทส่วนผสมที่เสร็จแล้วลงไปในแม่พิมพ์ เกลี่ยให้เข้ากัน เพื่อให้เพียงพอสำหรับบนใบหน้าทั้งหมดนะ จากนั้นเราก็รอ ใช่แล้วมันแข็งตัวแล้วล่ะ ต้องถอดแว่นออกก่อน แล้วก็วางมาสก์ไว้บนหน้าที่มีสิวได้เลย เรียบร้อย โอ้ว้าว สิวไม่มีแล้วอะใบหน้าของฉันเปล่งปลั่งสุดๆเลย อีทีน่าทิ้งมาสก์ของตัวเองไว้ตรงนี้ด้วยอะแล้วฉันจะทำอะไรดีอะอะไรเนี่ย นั่นมันคือสิวหัวดำงั้นเหรอ จัดการยังไงดีล่ะ โอ้ พลังแห่งไฟจริงด้วย ใช่แล้วฉันต้องการถ่าน มีคนบอกว่ามันจะช่วยได้ เรียบร้อย ตอนนี้เราต้องทำหน้ากาก ก่อนอื่นก็เอาถ่านไปบดในครกจนเป็นผงแบบนี้เลย ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหมล่ะ พลังแห่งไฟนี่เหมาะกับฉันจริงๆเลยอ่าฮะพร้อมแล้ว ฉันต้องการครีมหนาๆสำหรับมาสก์ด้วยล่ะ ใช่แล้วพอดีเลย ใส่ครีมลงไปในผงถ่าน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สามารถทาที่จมูกได้แล้วล่ะ ปิดจุดดำๆให้หมดเลย และจากนั้นเราก็รอ โอ้เจ๋งจังเลย เออ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับรอยยิ้มของฉัน ทำไมฟันถึงเหลืองขนาดนี้ อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันต้องการยาสีฟันแล้วก็แปรงด้วย เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยรับมือกับฟันเหลืองๆได้อย่างแน่นอน โอ้ ฉันรู้สึกได้ว่าฟันของฉันขาวขึ้นในทันทีเลย พร้อมแล้วล่ะ ใช่แล้ว ฟันเป็นสีขาวเหมือนหิมะเลย โอ้แผ่นมาสก์จมูกก็แข็งแล้วล่ะ สุดยอดเราไม่เคยมีสิวหัวดำมาก่อนเลย ส่วนฉันสบายดี เออแต่เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเนี่ย โอ้ พลังแห่งลม มันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน มาเป่าด้วยลมเย็นๆกันเถอะ ผิวของฉันเรียบเนียนและสวยมากเลย โอ้คิ้วของฉันติดกันงั้นเหรอ เราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีครีมกำจัดขนอยู่บ้างนะ ตอนนี้เราจะกำจัดขนที่ไม่ต้องการออกไปได้เลย แปะทิ้งไว้แบบนี้ แล้วก็รอ อ๋อ ฉันเกือบลืมเรื่องที่แปะไปเลย ติดไว้บนครีมเพื่อให้ดึงออกได้ง่ายด้วย เอาแล้วตอนนี้เราต้องรวบรวมความกล้าทั้งหมด มันน่าจะไม่เจ็บมากนะ มันเจ็บ เจ็บจังเลย เกรซใจเย็นๆนะ ตอนนี้เราจะปลิวกันหมดแล้ว โอ้ว้าว ฉันสวยขึ้นแล้วล่ะ ดูไรที่ติ สาวๆ พวกเธอคือแม่มดที่สวยที่สุดเลย สวยมากๆ ฉันอยากแต่งหน้าแบบสดใสนะ โอ้ พลังแห่งไฟมันอยากช่วยฉันงั้นเหรอ เอาล่ะ มันลองกันเลยแต่งตาเป็นรูปเพลิง โอ้ว้าว มันดูเลิศมากเลย มาเพิ่มความแวววาวอีกสักหน่อยดีกว่า ใช่แล้วใส่ลงไปเลย ฉันมีพลังแห่งไฟฉันต้องดูส่องแสงสว่าง ใช่แล้วสีทองเหมาะกับฉันมาก ฉันขอส่งจุ๊บให้ทุกคนเลย สีฟ้าเหมาะกับตาของฉันมากเลยอะ life hack ช่วยได้เสมอเลย แม้แต่การแต่งหน้าแบบนี้ตาฉันสวยจังเลย จากนั้นมาเพิ่มความแวววาวให้กับริมฝีปากกันเถอะ สวยมาก ฉันเข้าใจแล้ว พลังแห่งน้ำต้องการช่วยฉันในการแต่งหน้านี่เอง ยังขาดอะไรไปสักอย่างนะ ใช่แล้วฉันต้องการเจลแบบนี้แหละ แล้วก็ glitter เพิ่มความแวววาว ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ voila มันกลายเป็นเจลเริ่มสวยๆเข้ากับอายแชโดว์ของฉันเลยล่ะ ฉันดูน่าทึ่งมาก ทุกคนต้องหมดสติเพราะความงามของฉันแน่นอน ไฮไลท์สีเขียวช่วยทำให้ผิวของฉันดูเปล่งปลั่งได้ละ ดีขึ้นเยอะเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่างนะ อ๋อใช่แล้วขนตาไง มาเพิ่มขนตาแน่นๆให้กับขนตาธรรมชาติของฉันกันเถอะ โอ้ว้าวมันดูดีขึ้นเยอะเลย โอ้ฉันมีความคิดที่ไม่ธรรมดาด้วยนะ ดอกเดซี่สวยจังเลยฉันยังขาดมันในการแต่งหน้าของฉันแน่ๆโอ้ดูสิฉันมีรูปกาบเป็นดอกเดซี่ละ พลังแห่งพืชพันธุ์ฉันรักเธอ แล้วก็ทาลิปสติกด้วยนะเข้ากับอายแชโดว์สีเขียวของฉันมากๆเลย โอ้ฉันนี่มันเกินต้านฉันจะพิชิตโลก แล้วฉันจะทำอะไรดีอะ โอ้พลังแห่งลมน่าจะช่วยฉันได้ ฉันอยากวาดตาสวยๆให้ความรู้สึกถึงลมนะ โอ้ว้าวนี่แหละที่ฉันต้องการเป็นการแต่งตาที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลย ตอนนี้มาเพิ่มไข่มุกกันหน่อยดีกว่า มันดูอ่อนโยนเหมือนฉันเลยล่ะ ฉันคิดว่าทุกคนต้องอ้าปากค้างเมื่อได้เห็นลุคใหม่ของฉัน เสร็จแล้วล่ะดวงตาของฉันดูสวยมากไปกันต่อเลย ว้าวสาวๆพวกเธอดูน่าทึ่งมากเลย แต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเองนะนี่แหละสิบเต็มสิบ โอ้ผมของฉันไม่ยอมฟังฉันเลยอะ ฉันเข้าใจเธอนะเพื่อนฉันยุ่งกับผมมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่มีหวีไหนที่ช่วยฉันได้เลย โอ้ยฉันเหนื่อยแล้ว โอ้ไอเดีย ผมมันดูแย่มากแต่พลังแห่งลมมาช่วยฉันแก้ไขมันได้แน่นอน เป็นไงล่ะตอนนี้ล่ะคนละเรื่องเลยทรงผมฉันสวยมากเข้ากับลุคของฉันสุดๆเลยฉันมีความสุขจัง อ๋อแล้วก็ไอเดียฉันใช้ไข่มุกในการแต่งหน้าไปแล้วแต่ถ้าแต่งผมด้วยล่ะเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยใช่ไหม ทุกคนต้องเหลียวมองแน่ๆหมุนไว้แบบนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยดูสิน่ารักมาก โอ้คริสตัลน่ารักจังเลยจะได้ใช้มันด้วย ทรงผมฉันจะดูอลังการยิ่งขึ้นดูสิ แต่ว่ามาเพิ่มคริสตัลกันอีกหน่อยเถอะ ฉันอยากเปล่งปลั่งเหมือนเจ้าหญิงในงานเต้นรำนะ ฉันชอบมันมากๆเลย โอ้ใช่ผมของฉันมันแย่มากเลยโดยเฉพาะหลังจากลมแรงๆของเกรซเนี่ยโอ้พลังแห่งไฟมาลองกันดูเลย โอ้ว้าวมันเป็นทรงผมที่ร้อนแรงมากเลย ผมร้อนเข้ากับฉันมากเลยล่ะ และผมของฉันก็เป็นสีแดงด้วย แน่นอนว่าฉันคือสาวแห่งไฟไง สวยจังไม่อะไรดีไปกว่านี้แล้ว โอ้ที่คาดผมต้องเข้ากับภาพลักษณ์ที่ร้อนแรงของฉันแน่นอน ผมของฉันมันยุ่งมากเลย แล้วจะทำผมทรงไหนดีนะ โอ้พลังแห่งน้ำมันจะช่วยฉันเหมือนทุกครั้งเลยน้ำเป็นองค์ประกอบของฉันเองเพราะงั้นฉันไว้ใจมันเต็มที่ ว้าวทรงผมแบบเปียก งั้นมาเพิ่มโบกันสักหน่อยเถอะ น่ารักจังเลย ตอนนี้ฉันดูสวยแล้วล่ะแต่ตอนนี้ไปดูทีน่ากันดีกว่า โอ้มันกัดสองข้างให้กับฉันเลยอะ ใช่แล้วฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น มาม้วนผมของฉันกันเถอะ และฉันมีพลังของพืชพันธุ์ด้วยฉันเลยอยากได้ป่าสวยๆบนหัวของฉัน ใช่แล้ว ใช่จริงๆนี่แหละฉันต้องการเห็นแต่อยู่ในหัวทุกคนด้วยนะ ทรงผมของฉันต้องดีที่สุดอย่างแน่นอนเดี๋ยวเธอจะได้เห็น ใกล้เสร็จแล้วล่ะ และก็ พร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องจัดทรงให้สวยงามเท่านั้น บิดผมไว้อย่างนี้แต่ ยังขาดอะไรไปอีกอยู่นะ พลังแห่งพืชพันธุ์ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ มาเพิ่มชีวิตชีวาให้กับทรงผมของฉันกันเถอะ ใช่แล้วนี่แหละสิ่งที่ฉันรอคอย เป็นดอกไม้ที่สวยงามและน่ารักจริงๆ ทีน่าเธอดูน่าทึ่งมากแมรี่เธอสวยเกินต้านลินดาผมของเธอก็ร้อนแรงมาก เกรซส่วนของเธอนั้น สิ่งนั้นมันอยู่บนไหล่ของเธอตลอดเลยเหรอ อืมจะให้พวกเขาทำอะไรดีนะจริงด้วยทุกคนทำเค้กให้หน่อยได้ไหม ง่ายมากฉันทำได้สบายฉันก็แค่ต้องการแป้งนม จากนั้นก็ตอกไข่ลงไปสองฟอง เนย และแน่นอนน้ำตาล จากนั้นก็คนให้เข้ากัน มันจะออกมาเป็นแป้งโดที่ดีเลยใช่ไหมล่ะเวนส์เดย์ เต็งปฏิบัติการเลย เอาแป้งมาให้ฉัน แล้วก็นม ไข่ด้วย แล้วก็อย่าลืมน้ำตาลล่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เพิ่มวัตถุดิบลับของฉันด้วย ใช่แล้วนี่ดีกว่าใครแน่นอน ทำดีมากเลยติง เออมือนั่นมันทำทุกอย่างให้เธอเลยอะ โอเคเบนมาเริ่มกันดีกว่า ฉันต้องใช้มัฟฟิน มาทำชั้นแรกกัน จากนั้นก็เคลือบมันด้วยวิปครีม แล้วก็ใส่มัฟฟินลงไปอีกเล็กอีกชั้น แล้วก็เพิ่มวิปครีมลงไปด้วยเยอะๆสวยงามดูสิ อืมอร่อยจัง เออแล้วมือนั่นกำลังปั้นอะไรอยู่น่ะ ติงไปไหนกันนะ ไม่ใครเห็นมันไหม เออช่างเถอะ มาทำเค้กกันดีกว่า แต่มันค่อนข้างแปลกเมื่อไม่มีติงอะ แล้วมีดอยู่ไหนนะ มาเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกกันเถอะ อย่างน้อยติงก็เตรียมนี่ให้ฉัน เติมตรงนี้ลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ด้วย เป็นไงสมองสุดสยอง แล้วเธอชอบไหมล่ะเบ็ตตี้ เออใช่สิ ชอบมาก สยองสุดๆ โอเค เค้กของฉันจะไม่เสร็จเอง ถึงเวลาทำชั้นสองแล้ว ฉันจะเคลือบเค้กด้วยครีม จากนั้นฉันจะเกลี่ยครีมให้เท่ากัน ดูเหมือนว่าเค้กยังขาดการตกแต่งอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะทำมันเดี๋ยวนี้ ก่อนอื่นฉันใช้ช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์ แบบนี้ เลย แล้วก็ใช้ไนโตรเจนเหลวทำให้มันแข็งตัวเร็วขึ้น จากนั้นก็เพิ่มช็อกโกแลตลงไปแน่นอนถั่ว แล้วมันจะกลายเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม อันใหญ่ แต่ใหญ่กว่าเยอะนะ จากนั้นก็โรยอันเล็กๆด้านบนด้วย โอ้ใช่ เค้กของฉันพร้อมแล้วล่ะ เห็นด้วยไหมเวนส์เดย์ เออ ฉันว่ามันหวานเกินไป แต่ฉันจะเพิ่มเลือดลงไปดีกว่า และก็ยังขาดตาไปได้ยังไง นี่สิดีขึ้นเยอะเลย เพจชอบสายรุ้ง เพราะงั้นฉันจะเพิ่มมันลงไปให้เธอด้วย เป็นเค้กที่เยี่ยมเลย ว้าวเวนส์เดย์ดูเหมือนว่า เค้กของเธอมันมีชีวิตน่ะ แน่นอนมันมีชีวิตมันคือสมอง มันลองกันได้แล้ว ว้าว มันเป็นเค้กที่สุดอลังการ และนี่มันคืออะไรอะสมองเหรอ ใช่ ฉันมาเริ่มจากของเบนดีกว่า เออมันก็แค่วิปครีมกับคัพเค้ก ก็อร่อยดี แต่มันดูไม่เหมือนเค้กเท่าไหร่อะ เอาล่ะ ตอนนี้มาลองของเชฟกันดีกว่า ว้าวลูกกวาดยักษ์ มันอร่อยเหาะไปเลย อืม แล้วก็ตัวเค้กด้วย ยิ่งอร่อยขึ้นไปอีกเลย ว้าว เบ็ตตี้ อร่อยมาก เอ่อฉันว่าถึงเวลาลองของเวนส์เดย์แล้ว หวังว่ามันจะไม่ใช่เลือดจริงๆนะ เออเดี๋ยวก่อน มันคือสตรอเบอรี่ไซรัป แล้วก็เยลลี่ลูกตาด้วย สอดไส้น้ำหวานอีก อร่อยสุดๆ ตอนนี้ก็มาลองตัวเค้กกันดีกว่า โอ้ อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ เวนส์เดย์เป็นผู้ชนะ ฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว โอ้ยินด้วยนะเวนส์เดย์ ฉันรักเค้กนี่สุดๆเลย เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ มันขยับเหรอ นี่มันมือมนุษย์นี่ โอ้ไม่นะ ช่วยด้วย มันอยู่บนหัวของฉันแล้ว เอาออกไปที อ้า เออแกอยู่นั่นเองติง งั้นมันคืออะไรล่ะ มันก็คือพาสต้า เออบะหมี่หรืออะไรแบบนั้นใช่ไหมใช่แล้วเด็กๆชอบกินแบบนี้มันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฉันจะเปิดฝาออกมาจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงลงไป จากนั้นก็ต้มน้ำ แค่นี้เอง แล้วนั่นมันอะไรน่ะ เออเออสยองสุดๆเธอใส่หนอนลงไปในจานน่ะเวนส์เดย์ฉันคิดว่าเพจไม่ชอบมันเท่าไหร่นะให้ฉันโยนลงไปดีกว่าอี เออเธอนี่ขี้ขลาดจังเลยก็ได้ฉันจะทำพาสต้าให้เธอ ก็แค่ใส่ผงเยลลี่ ใส่น้ำ แล้วก็หยดสีแดงลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้ที่ตัดหญ้าจะช่วยฉัน ฉันจะตัดหลอดที่เกินออก จากนั้นฉันจะเทน้ำลงไป แล้วก็มาที่โอริโอ ดูเหมือนไม่มีใครเห็น ก็ช่วยไม่ได้ก็ครีมมันอร่อยมากนี่ จากนั้นฉันจะทำดินจากโอริโอ บดๆลงไปแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปในจาน ฉันจะใส่เยลลี่ไส้เดือนลงไปด้วย อืม ดูสิมันมีเยอะเลย ดูเหมือนไส้เดือนเลยเยี่ยมเลย ใช่เลยเวนส์เดย์ในหนังของเธอก็ทำแบบนี้นี่ ส่วนฉันจะทำพาสต้าแบบโฮมเมด ตอนนี้เราก็มาต้มเส้นกันเถอะ แบบนี้เลย เออทำไมต้องยุ่งยากด้วยเธอก็แค่ทำน้ำร้อนที่กาต้มน้ำจากนั้น ก็เทลงไปแล้วก็ปิดฝา ฉันบอกให้ปิดฝา นี่มันไม่ยอมปิดอะโอ้ใช่แล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วตอนนี้ฉันจะละลายกาวที่ฝาด้วยเตารีด เรียนรู้ไว้นะเบ็ตตี้ ฉันต้องเรียนรู้จริงๆเหรอ โอเคพาสต้าของฉันสุกแล้วจากนั้นฉันจะเอาไปทอดให้กรอบ แบบนี้เลย ใช่เลย จากนั้นเราก็มาขูดชีสลงไป ชีสไม่เคยทำร้ายใคร แล้วก็ตกแต่งด้วยมะเขือเทศสักหน่อย เอาเยี่ยมไปเลย ประหลาดมากและบะหมี่ของฉันก็ไม่น้อยหน้าใครทั้งนั้น งั้นมาเปิดมันได้แล้วเออให้ตายมันเปิดไม่ออกอะมันแน่นเกินไป เอาจริงสิก็แค่แปะหลอดไปด้วย ด้วยหมากฝรั่งยังไงล่ะฮะ แทนบะหมี่ของฉันพร้อมแล้ว เออทุกคนทำอะไรออกมาเนี่ย บางทีฉันเริ่มจากที่ปลอดภัยที่สุดแล้วกัน เออนี่มันแข็งเกินไปหรือเปล่า มันก็แค่เส้นพาสต้าแข็งๆแห้งๆอะ เออ เออ ไม่อร่อยอะ แล้วก็ไส้เดือนในดินนี่คืออะไร อ๋อมันดูไม่มีชีวิตใช่ไหม มันลองกัน เอาล่ะ มาดูกัน ไม่เสียหายนี่ เพจเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ นี่มันเยลลี่กับโอริโอนี่ โอ้ อร่อยจังเลย เอาล่ะ แล้วของเบนล่ะ ฉันว่าฉันไม่ต้องใช้ส้อมมั้ง ดูเหมือนว่าต้องใช้หลอดเจาะลงไปในฝา อืม อีแล้วมีหมากฝรั่งนี่ด้วย เอ้ยมาลองกันเถอะ อืม ซุปอร่อยจังเลย และบะหมี่กันด้วย อืม ดีจัง เบนเธอชนะ ฉันชอบมันมาก ๆ เลยละ จริงเหรอ ฉันชนะเหรอ โอ้เย่ฉันรู้อยู่แล้ว ฮะ เออ โทษที